กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านค่ะ วันนี้ Pinyada จะมาเล่าเรื่องของสถานที่แห่งนี้และนี่ก็คือ Krämerbrücke หรือสะพานพ่อค้านั่นเองค่ะ
คลิปนี้ Pinyada ถ่ายในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ในช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มได้ค่ะ แต่ว่าที่เยอรมันเนี่ยก็จะยังสว่างอยู่เนาะ จริงๆแล้วในเทศกาลของสะพานแห่งนี้เขาจะถูกจัดในทุกๆสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายนในทุกๆปี ซึ่งปีนี้เขาก็จะจัดค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่าสะพานเนี่ยถูกสร้างมาประมาณ หลายร้อยปีเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วปีนี้เขาจัดงานครบรอบ เจ็ดร้อย ปีนั่นเองค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่
พี่ดาจะมาเล่าประวัตินะคะ พอสังเขปให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับสะพานพ่อค้าแห่งนี้ หรือว่า Krämerbrücke แล้วก็จะยังเห็น Dekoration หรือว่าโมเดลต่างๆนะคะ ที่เขาจัดในปีนี้
ด้านบนเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆโมบายใช่ไหมคะ ที่เขาเรียกเนาะ ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนจากฝาขวดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาทำเป็นโมบาย เวลาที่ลมพัดมันก็จะได้ยินเสียงกลิ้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 งไพเราะมากๆเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นสีทองกับสีเงินในโทนสีนี้ สะพานพ่อค้าหรือว่า Krämerbrücke เป็นอาคารเก่าแก่ที่สุดในเมือง erfurt แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองนะคะ ด้วยสะพานแห่งนี้มีหลังคาปิด แล้วก็เรียงรายไปด้วยบ้านเรือน ครึ่งไม้สองข้างทาง จะเห็นลักษณะด้านข้างกับด้านนู้น จริงๆเนี่ยตรงส่วนนี้คืออยู่บนสะพานเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นสะพานคนเดินทอดข้ามแม่น้ำเกียรา ซึ่งเป็นน้ำเป็นแม่น้ำสายสำคัญของเมืองอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งคนท้องถิ่นที่เนี่ยก็จะรู้จักกับ ในชื่อของ Breitstrom แล้วก็เชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆ แล้วก็เบเนดิกเบเนดิกของเมืองด้วยนะคะ อ่านทำไมต้องอ่านผิดอ่านถูก เรียกว่าเบเนดิกพลัสนะคะ ในใจกลางเมืองเก่า แล้วก็เดี๋ยวถ้า Pinyada ไม่ขี้เกียจนะ เดี๋ยว Pinyada จะพาจะพยายามถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายคลิปต่างๆให้เพื่อนๆชมเนาะ ทีนี้เรามาดูความสำคัญแล้วก็ประวัติการก่อสร้าง สะพานนี้สร้างขึ้น ข้างทางแม่น้ำเกียรา และก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าตะวันตกในสมัยก่อนจนถึงตะวันออกนะคะ เป็นเส้นทางเวียริเกีย เริ่มที่สร้างเป็นสะพานไม้ข้ามแม่น้ำเกียรานั่นเอง มีการกล่าวถึงสะพานแห่งนี้ครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่สะพานถูกทำลายจากการไหม้หลายครั้ง เอกสารอ้างอิงสะพานแห่งนี้ครั้งแรกก็คือ ย้อนไปประมาณปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก พ่อค้าได้ตั้งแผงขายของไว้ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของสะพานไม้แล้วนะคะ เนื่องจากการเกิดเหตุเพลิงไหม้หลายๆครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเพื่อน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า แล้วก็ปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม หลายครั้งมากเหมือนกันเนาะ ทีนี้ทางเมืองเขาก็จึงได้จัดซื้อสิทธิ์ในการสร้างสะพานทั้งหมดจากอารามที่ในปีคศหรือว่าคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม เพื่อสร้างโครงสร้างหินใหม่ ซึ่งสร้างเสร็จในปีคศคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะเพื่อนๆค่ะ หลังจากนั้นก็เกิดเพลิงไหม้อีกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งก็ทำลายเมืองไปครึ่งหนึ่งแล้วก็บ้านเรือนบนสะพาน สะพานพ่อค้าจึงได้รับการสร้างขึ้นใหม่ในรูปแบบปัจจุบัน แม้ว่าจะมีอาคารครึ่งไม้ครึ่งปูน หกสิบสอง หลังก็ตาม เพื่อทำให้บ้านสามชั้นสูงประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เมตรเนี่ยเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยมากขึ้น
ในส่วนของประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยว Pinyada ขออนุญาตเล่าในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้จะมาชมความสวยงามในส่วนอื่นๆ ตรงส่วนนี้จะเป็นโซนร้านอาหารด้านนอกแล้วนะคะ เราลงจากสะพานมาแล้วเนาะ เรากำลังเดินตรงดิ่งไปยังร้านนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าโตรโตรกี้อะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนๆ ออกเสียงก็ยากเนาะภาษาเยอรมันแหม อืม ซึ่งก็เป็นร้านเก่าแก่ที่คุณพ่อนะเขาก็รู้จักกับเจ้าของร้านเนาะ แล้วก็สาจ๋าด้วยนะ ก็จะเป็นลูกค้าของสาจ๋าเนาะ ก็เราไม่ได้จองนะคะ แต่ว่าพอดีมีที่ว่างอยู่ แล้วก็เออพอดีหกท่านนะคะ วันนั้นเดินไปหกท่านเนาะ ก็ได้นั่งบรรยากาศชิลๆ ซึ่ง ซึ่งอากาศวันนั้นแบบสามทุ่มมัน มันเป็นอาการอากาศที่แบบว่าไม่ร้อนไม่เย็น อากาศกำลังพอดีเพื่อนๆ แล้วมีลมมาพอดี แล้วก็มานั่งทานเจ้านี่เลยค่ะ น้ำดื่ม เครื่องดื่มนะคะ เป็นค็อกเทลเนาะ ซึ่งสาว สามสาวทีสเกิร์ตของเราก็สั่งมา ก็จะเรียกว่าบาบาร่า บาบาร่าเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ คล้ายๆผักเนาะคนที่เนี่ยนิยมนำมาทำเป็นเค้กก็จะมีรสชาติเปรี้ยว ส่วนคนไทยเนี่ยจะนิยมนำมาทำเป็นแกงส้ม หรือว่าแกงเทโพนั่นเอง บางคนก็ชอบเอามากินสดๆนะคะเพื่อนค่ะ จิ้มกับพริกเกลืออย่างเงี้ย เออ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะ พูดแล้วน้ำลายไหลนะ นี่ก็จะเป็นรายการอาหารหรือว่ารายการเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆ เมนู และนั่นก็จะเป็นลักษณะของในร้านนั่นเองค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบางส่วนในเรื่องของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสะพานพ่อค้า แล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆ กับครอบครัวในช่วงก่อนวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ขานะคะ แล้วหลังจากนั้นครอบครัวเราก็นั่งดื่มชิลๆ แล้วก็จะพากันกลับมาที่บ้านนะคะ รอเวลาเที่ยงคืนเพื่อที่จะบอกสุขสันต์วันเกิดคุณแม่นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ